กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Aether Adventure มีลิมรูเต้นอยู่แบบนี้ กด start ไม่กด race ก่อน <laughs> ซึ่ง race ครับผมมี Human หกสิบเปอร์เซ็นต์ Mink ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Ghoul สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Elf หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ Slime หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เรากดกดสุ่มไปเลย ขอ โอ้โห แม่งเกลือ <laughs> ขอ โอ้โห แม่งเกลือนี่หมด หมดจะขอเลย อือหือ คือสามครั้งอะกูว่าเกลือ เอ้ย มิงว่ะ โอเคเฮ้ยอย่างน้อยดีกว่ามนุษย์ <laughs> มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ย ห้าสิบ durability บวก ห้า speed บวก สอง extra stamina regen แล้วก็ ยี่สิบห้า extra stamina เนาะก็อุ้ยโอเคนะ สายวิ่งเร็วไว้วิ่งหนี เอาละไหนไปดูซิ อุ้ย ระบบค่อนข้างน่าสนใจ มี stat ครับผม อัปเกรด strength defense stamina move move แล้วก็ weapon เนาะ เอาละเอ่อมี Code อันนี้คือ Code ใช่ไหมอ่าอันนี้คือ join join Week Adventure on Discord for special reward แบบนี้เราต้อง join หน่อยแล้วครับฟูเอาละเราเจอ Code แล้วน่าจะใช่อ่ะนะ เอาละไหนดูซิใส่ได้หรือเปล่า Code ผิดไม่ก็หมดอายุไปแล้ว ร้องเลย หยอกหยอกอันนั้นคนละเกม มา Code นี้ครับผม CidAura ยี่สิบห้า เอาละต่อไป สามพันไรสิบ Aura Spin อ่า อันนี้ Code อ่าโอเค ยี่สิบห้า Aura Spin Code หมดอายุไปแล้ว เยี่ยมเลย แล้วก็อันนี้ หนึ่งพันไลค์ออยี่สิบห้า Aura Spin ก็หมดอายุไปแล้วขอบคุณมากครับ <laughs> เอาละมาดู Code ที่ใช้ได้ แล้วกูจะกลับหน้าเมื่อกี้ยังไงอะใส่ Code ไปแล้วเข้าออกใหม่ก็แล้ว กูไม่รู้ว่าไอ้ไอ้เมื่อกี้มันคืออะไร ไม่เห็นได้อะไรเลย กดที่ race ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสีย เรามาดูอ่า move move sys กันกันหน่อยดีกว่า มันอ่านว่า move sys ใช่ไหมนะ <laughs> เอาละมีฮิเอะครับผม เขาคงขี้เกียจทำแหละ เข้าใจได้ฮิเอะอ่าใช้ หกพันอ่ะฮะ Limitless ครับผมใช้ หมื่นสองพัน มากุใช้ สองหมื่น เมระหมื่นหนึ่งปิกะสองหมื่นสลามอยู่ที่ แปดหมื่น แล้วก็ซิดแสนสามและบอมสามพันเอลสตาร์แปดหมื่นโอเค ประมาณนี้เนาะไอ้สีแดงนี่คือไม่ขายถูกไหมส่วนสีสีฟ้านี่คือขาย โอเค น่าจะใช่ประมาณนั้นเนาะเอาละรับ quest กันเถอะ The Bandit have been ให้ไปต่อยกับ Bandit มา ฉะนั้นเริ่มเลย แล้ว quest ออกมาแล้ว อ่ะ อยู่นู่นเนาะ ไปกันเถอะ มีแค่กำปั้นเท่านั้นแหละที่จะสามารถชนะทุกสิ่ง อือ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 มีบล็อกด้วย หมายความว่าอย่างไร เออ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  กูต่อยโอ้โอ้ต่อยต่อไม่ได้แบบนี้โอ้โหไอ้แนวแนวที่แบบต้องต้องไอ้นี่อีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ยกขึ้นไม่ได้โอเค <laughs> ไอ้เหี้ยหนึ่งสองสามสี่ยกขึ้นไม่ได้อื้ออื้ออื้อเป็นไงเป็นไงกูแข็งแกร่งกูแข็งแกร่งหนึ่งสองสามสี่ตีไปวิ่งเข้าไปหาต่อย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 ต่อเป็นไงแข็งแกร่งจริงๆเลยกู ได้มาสิบห้าบาทแล้วกูจะซื้อของเป็นพันนี่ชิบหาย <laughs> วายวอดแน่เลยเฮ้ยต่อยต่อไม่รอเลยนะอื้ออื้ออื้อ เฮ้ยอื้ออ๋ออ๋อโอ้ยกูโดนกูโดนคุมกำเนิดกูโดนคุมกำเนิดกูโดนคุมกำเนิดอีกสักตัวหนึ่งอื้อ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  ถอยตั้งหลักเสร็จแล้วก็พุ่งเข้าใส่อ๋อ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  protect โต protect ไม่ได้เดี๋ยวต่อยต่อโอเค level up โตแล้วก็ได้มาร้อยโกเนาะโอเคประมาณนี้ แล้วก็กดไปที่อัปเกรดเอาล่ะเรารู้ว่า moveset ก็คือพลังอ่ะเอาง่ายๆก็คือเหมือนมันเป็นหมัด อ่าเลือด stamina แล้วก็ผลปีศาจแล้วก็ดาบเนาะถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรถ้าเป็นกูใช่แล้วฮะ กูยัด อ่า สิบ defense <laughs> ยัดเลือดก่อนเนาะอ่าแล้วก็ stamina สักสองไป อ่าแล้วก็หมัดสอง moveset สองที่เหลือหมัดเลยแล้วกันไหนๆหมัดมันก็ต้องการมากกว่าอยู่แล้วล่ะ ใช่ยังไงเราก็ใช้หมัดต่อยต่อยกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วมี Code reset stat ฉะนั้นไม่ต้องห่วง เอาละเราไปนี่กันอีกสักรอบ รับ quest อีกสักรอบไม่ quest มึงไม่ใช่มึง <laughs> quest อันนี้โอเคแล้วก็ทำการวนซ้ำเหมือนเดิม บอกแล้วมันแค่วนซ้ำเหมือนเดิมเว้ย เอาละเวลเก้าแสดงว่าวนซ้ำรอบที่สาม <laughs> เอาละเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไป quest ต่อไปอย่างรวดเร็วทันใจ quest ต่อไปครับผมเวลสิบเท่านั้นที่จะมาได้เอาละ quest คืออะไรอะฆ่า bandit boss ที่ยืนอยู่ตรงนั้นโง่ๆใช่ไหมจัดไป เชี่ยบอสแม่งแข็งแกร่งนะเนี่ยแม่งบล็อกได้ด้วย ไอ้เหี้ยบอสแม่งสามารถบล็อกได้ด้วยเหรอไม่ธรรมดากูก็หลบไปดิแล้วระหว่างระหว่างมันบล็อกมึงกูก็หลบดิเออเออเออต่อยเลยต่อยเลย ฮึดต่อยเลยเรียบร้อยก็ไม่แตกว่ะ แตกเหอะโอ๊ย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 งั้นกูต่อยจากด้านหลังแล้วก็แตกเรียบร้อยเอาล่ะเวลสิบสามมีอยู่หกร้อยห้าสิบกู ไม่เป็นไรกูไม่ใจเสียขอ up stat ก่อน มียี่สิบเอ็ด point อ่า up อะไรดีหมัดซะ สิบเลือดสักสิบสี่ stamina สักสัก หกก็ได้อะแล้วก็ movement สักหก ไอ้เหี้ยอัพแบบแบบแม่งแปลกๆอะกูอัพแบบแปลกๆอะไม่เข้าใจตัวเองเว้ยเอาละ รับ quest อีกสัก quest แล้วไปกันต่อ เออ you receive อะไรสักอย่าง Bandit iPad ในกระเป๋าเหรอไหนดูซิ อ่าโอ้โห <laughs> โอ้โห อ่า พี่พี่พี่เล่นแบบ มัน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 ไม่เหมือน iPad เลยนะ <laughs> บวก ยี่สิบห้า เลือดเนาะโอเค ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยไก่ดำตัวนี้ ใน iPad อะ <laughs> ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไม่เป็นไร อ่า ถือว่าช่วยไก่ดำตัวนี้ได้อย่างมากเลยทีเดียวเนาะ อันนี้คือใส่แล้วใช่ไหม อ่า ใส่แล้วใส่แล้ว <laughs> เฮ้ยมองมองยังไงว่าใส่ไอ้เหี้ยกูมองแบบมองแปลกมาเลย ก็จากที่เห็นสามารถตันได้สามอย่างเนาะ ถ้าตามที่คิดไว้ก็น่าจะ อ่า stamina กับหมัดเนี่ยจะหารครึ่ง ส่วน movement กับ defense น่าจะตันเนาะ ถ้าถ้าจะ combo แบบนี้น่าจะโอเคประมาณนี้เนาะ เอาละฟึบประมาณนี้ก่อน ต่อไปครับผม มันยังล็อก quest ไว้ที่เวลอ่า quest สองอยู่เลย ฉะนั้นเราก็ต้องทำ quest สองต่อไปครับผม เอาละ quest ต่อไปอยู่นู่นโอ้โหพันเมตร ไอเราก็มองหาในตรงเนี้ย เอ๊ะ quest ต่อไปอยู่ไหนวะ โอ้ มันอยู่นู่นเลยวะ เอาละทำการจำลองวิ่ง อ๋อ อันนี้คือ bandit ธรรมดา <laughs> วิ่งเข้าไป วิ่งไปอีก วิ่ง วิ่งไปตรงนี้ อือ อือ การ dash สุดแบบ อืมอืม อือ อือ แล้วก็มา spawn point ก่อนนะครับผม ฟึบ yes ไป อ่าฮะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ่า skywalk คือกูต้อง อ่า grapple เหรอ คือเราเราต้องขึ้นไปที่สูงเพราะ อ่า มีความสามารถพิเศษอยู่ด้านบนหรือเปล่า ไม่รู้ เอาละเรามาตรงนี้ อันนี้คือ quest ที่สาม และด้านในครับผมเป็นที่ เหมือนเดิมใช่ไหมอ๋อไม่ อันนี้คือที่ teleport เอาเอาออกออกให้กูออก อ่า อันนั้นคือที่ซื้อของแล้วก็ซื้อดาบ โอเค ไม่มีอะไรแปลกไปเลย นอกจากมี grapple เพิ่มมาให้อันหนึ่งสุดยอดจริงๆ เอาล่ะ Katana Warrior มันควรน่ากลัวไหมกูอยากรู้ มึงใช่ไหม Katana Warrior ไหนดูซิเออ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 ไม่เห็นเท่าไหร่เลยนี่หว่า เข้ามาเออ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 เข้ามาอีกเออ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 สองนัดแตกไม่สามนัดหนึ่งสองสามสี่ห้าขอถอยตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็นี่ เป็นไง step การฟาร์มกู กูชินกับแนวนี้แล้วหรอเอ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 อขอขอถอยก่อน กูจะไปรับ quest ก่อน เออเออเออมันมี มันมี combo มันมี combo <laughs> เราวิ่งก่อน มันมี combo มันมี combo เราวิ่งก่อน เราวิ่งก่อน วิ่งมารับ quest เนี่ยอ่าเดี๋ยวมึงโดนกูเกเร What the fuck กูเพิ่งรู้ว่ามันเป็นกาชาตัวนี้ แล้วกูได้นี้มา <laughs> store ไว้ก่อน สามพัน คุ้มไหมอะ ใช้สามพัน กูได้ปีกา อยู่ในกระเป๋าเนาะ ปีกา เดี๋ยวขอวิ่งกลับไปดูก่อนว่า สามพัน คุ้มหรือไม่ โอ้พระเจ้าจอร์จเป็นยอดมาก กูเสีย สามพัน เพื่อได้ผล สองหมื่น กูคุ้มแล้ว เอาล่ะแบบนี้ เราต้องกินแล้ว ไหนๆก็ไหนๆ กินก่อน Confirm เดี๋ยวนะ I see you want to pick up this view our right your current moves ได้เลยกินเข้าไปเลย กินยังอ่ะ เอ้ย มีหลอดเหลืองๆแบบนี้ เอ้ยโอ้กูเป็นปีกา <laughs> เอ้ยกูเป็นปีกา เอาละแล้วก็วิ่งไปทั้งที่เราสามารถ reset ตัวได้ แต่กูกลับวิ่งมาทำไมกันวะ แบบนี้ไม่จำเป็นละหมัดอะ <laughs> reset stack นี่ฟรีไหมกูว่าไม่ฟรี กูว่าว่างั้นแหละ ไม่งั้นมันจะมี Code reset stack ฟรีทำไมคะ <laughs> นั่นสิเนาะ ไม่งั้นมันจะมี Code reset stack ฟรีทำไมอ่ะ เออ ฉลาดน้อยอีกแล้วกู เอาละใส่ Code ก่อนเนาะ Code restack ฟรี ปึ้ง เรียบร้อย reset stack เอาละขออัพ คราวนี้ไม่อัพหมัดละ เราจะเน้นไปที่ผลเลย ห้าสิบครับผมผล แล้วก็ สิบห้า stamina แล้วก็ สิบห้า เลือด จะเหลืออีก อ่า เหลืออีกสองเนาะ เอ้ย เหลืออีกสี่ เราจะเน้นไปที่เลือดกับ stamina ทั้งคู่เลยแล้วกัน เพราะว่าเรานั้น มัน มันปิกะมันใช้ดาบไง เออ ฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้อง อ่า ใช้หมัดเลยอ่ะ เอาละรับ quest อีกสัก quest หนึ่งมา ปึ๊บ ซึ่ง อ่า skill ปิกะเนี่ยมันก็จะมี แซด เอ็กซ์ ซี วี ใช่ไหมถ้าอ้างอิงอะนะ แซด เอ็กซ์ ซี วี แล้ว Mastery มันค่อนข้างที่จะใช้นาน กูอยากลองว่ากูจะเก็บถึงไหม น่าสนใจที่จะลองนะว่าเก็บถึงหรือเปล่า อ่ะ ขอรวบมอนอีกสักที ฟัน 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 เรียบร้อย โอ้โห ยี่สิบแล้ว อ่ะ ไหนดูที่ อ่า ปิการีบ บึ้ม เป็นการกระโดดเข้ามาในวง และใช้ปิกาคิก จบเกมได้ โอ้โอเคนะ สอง skill ตรงนี้ชิลเลย <laughs> เป็นอะไรที่แบบแม่งตึงมาก สอง skill ตรงนี้ชิลเลยอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยว time skip ไปที่ฟาร์มที่ต่อไปเลยแล้วกัน ที่ฟาร์มที่ถัดไปครับผม พันเมตรเหมือนเดิม คือกูต้องเดินไปเดินมาแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ชีวิตมันต้องมีพรุ่งนี้เสมอ <laughs> ใช้ skill ปิการีบ เอ้ย เอโอ มึงมาแบบนี้ได้เลยเหรอ ประหยัดเวลาการเดินทางกูเยอะเลยว่ะ <laughs> <laughs> ปิการีโป เอาละไหนมา spawn point ก่อนอย่างแรกเลย ปึ๊บ อ่ะ spawn point ไว้นะ โอเค quest ต่อไป เอ้ย อันนี้อะไรอีกกันแหละโอ้โห ที่ที่นี่มึงเยอะเนาะ aura trainer อุ้ยนี่ไงออร่าแสดงว่าเมื่อกี้คือ aura custom ใช่ใช่ไหมไอที่มึงให้มา ยี่สิบ สามสิบ กว่าอันอ่ะ คือออร่านั่น สามสิบแปด spin กูว่าแล้วเชียว อ๋อ โอเค แล้วแล้วแล้วออร่าตอนนี้กูเอ่อเวลยังไม่ สี่สิบห้า เลยนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมา โอ้มีอะไร Human Defense Chaos Elf Slime Dark Eminence ก็คืออันเนี้ยอันนี้ฝึกออร่า อันนี้สุ่มออร่า คือกูสุ่มได้เลยถูกไหม อู้สุ่มได้เลย ได้เป็น Human รอบที่สองครับผม Human เป็นไง ไม่ต้องทายอะไรเลย โอกาส Human มันเยอะจนเกินไปอ่ะ <laughs> คืออันนี้อันนี้ Dark Dark Eminence เนี่ย มึง ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องถามแค่เนี้ย Chaos วู้ ว้าว Chaos อันนี้แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Give สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ extra damage อันนี้อ่าให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมอันนี้ตั้ง สิบถึงยี่สิบ เลยอ่ะ แล้วมันมีกระเป๋าเก็บไหมอ่ะ มันไม่มีอ่ะ ก็คือ อ่า ถ้าคุณดวงเกลือ ก็กลับไป Human อีกรอบ แค่นั้นเองมันไม่มีอะไรมากเลย <laughs> เอาละ Assassin Danger ไหนดูซิ อุ้ย มีอยู่ห้าตัวพอดี แล้วนั่นอะไร แค่หินโง่ๆโอเค เราล่อตัวหนึ่งมาตรงนี้ดีกว่า นี่ตีมา ยิง บึ้ม ไม่โดน ไม่โดนแค่สามตัวเองเหรอ ถอย ถอย ถอยตรงนี้ก่อน เอ๊ะ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว มันมี มันมีแบบเวลาเป็นไอ้นี่ด้วย เป็น อ่า เขาเรียกว่า โอ้โอ้ยเจ็บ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  เป็นโลเกีย ไอ้เหี้ย มึงเอาแกนพีชมาเหรอ ไอ้เหี้ย มีเวลาเป็นโลเกียเฉพาะด้วย เนี่ย แล้วก็ชาร์จ ชาร์จหลอดกลายเป็นโลเกีย <laughs> ยิ่ง ยิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ อ่า หลอดโลเกียยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นใช่ไหมอะไรประมาณนี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอาละเดี๋ยว เดี๋ยวขอมานั่งสุ่มตรงนี้ก่อนดีกว่า อยากรู้ว่าจะได้ของดีแค่ไหนกันเชียว Chaos ไม่ชอบไง ชอบ Human ไม่ใช่ นั่น ให้จริงด้วย <laughs> เฮียนั่นให้จริงเลย Human อีกแล้ว มีเอลไหมเอล slime ก็ได้ Chaos ไม่อยากได้ไม่อยากได้ Chaos อะสักพัก Defense นั่นกูว่าแล้ว โอ้โห โอ้กระดูกกู Human อีกแล้วจังหวะนี้ เอลเวลเอเอลฟออร่ากิฟสอง stamina regen and สามสิบ extra damage to skill โอ้ยโอ้ยโอเค โอเค อย่าเรื่องมาก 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 หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์พอแล้ว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์พอแล้วนะ <laughs> เอาละขอทำ quest สักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ quest เวลสี่สิบ ให้เราสู้กับ ตัวอะไรวะ Bomb user ผู้ใช้ผลระเบิด Bomb Bomb โนมิ ตัวนี้ใช่ไหมเลือดเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้ฟาดฟันก่อน เออ ถอยแล้วก็ระเบิดบึ้ม เกาะแตกนี้ยิงซ้ำต่อ ฟาดฟันต่อ โอ้ย จุดฟาดฟัน อื้อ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 ถอย การ์ดบล็อกได้ไหมไม่ไม่เป็นไร อื้อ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 ฟาดฟัน โอ้ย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 เกาะแม่งหนา ฟาดฟัน อื้อโอ้ย ไม่ได้ฟาดฟันเลย อื้อโอ้ย ไม่ใช้ skill โอ้ยโอ้ยโดนขัด โดนขัด โดนกูโดนคุมกำเนิดเหรอ โอ้โหถอยก่อน โอ้ย หลับเลยเนี่ย จะหลับแล้ว แอะหลับเลยหลับเลย <laughs> เออไม่ไหวนะนะสลอดจ้ะอย่าให้กูต้องเปิดโหมดจริงจังใส่นะ บินไปหาพร้อมกับพูดว่า นี่เนี่ย ตีเลย <laughs> นี่เนี่ยตีเลย เอาละบอสตัวนี้drop gem ด้วยนะ it's okay นะ เอาละครั้งต่อไปมันจะไม่ง่าย มันจะไม่ อ่า มันจะไม่แบบตายง่ายอย่างนี้ เชื่อฉัน อย่าหลงไปเชื่อใครไม่ใช่ เอาละรับอีกสัก quest คราวนี้กูจะเปิดโหมดจริงจัง บอสจะไม่เกิดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเปิดโหมดจริงจังแต่บอสจะไม่เกิดเลย เอาละบอสเกิดแล้ว ย่ำกระหม่อม ยิง พุ่ง โอ้โอ้หลบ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 อืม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 ไม่ไม่แล้ว มันไม่แล้ว มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ตีมา อึงอ๋องอามอีเออยิงหนึ่งโอ้ย มันยิงกลับว่ะ <laughs> เออเออ ขอบึ้มหน่อยแล้วกัน บอกแล้วมันจะมันจะไม่ง่ายเหมือนเมื่อกี้แล้ว เอาละรอแป๊บหนึ่ง น่าจะอีกสักพักเลย อีกสองเวลอะ You got a tier หนึ่ง chest มันคืออะไรอีกอะเนี่ย tier หนึ่ง chest ได้เวลาเปิด มันต้องมีเอฟเฟกต์การเปิดเหรอ อ๋อ นี่ Zoro Outfit สี่เปอร์เซ็นต์ Zoro Outfit สี่สิบเปอร์เซ็นต์ดันเต้ Outfit สี่สิบเปอร์เซ็นต์จอห์นสมิธแมสยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหนเปิดสิไปดี ดันเต้ outfit ไหนดูซิแข็งแกร่งแค่ไหน บวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage เอ้ย บวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage reduction เนาะ Extra Stamina หนึ่งร้อย Extra Heal หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อู้เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลย อุ้ยโคตรเท่เลยว่ะ ดันเต้ โอ้โห ดันเต้ แบบนี้พุ่งเข้ามา คราวนี้แหละ กูจะแข็งแกร่งและเกเรขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮึบ บุกเข้าไป อ้าว กูว่ากูชี้ที่ตัวมันนะ <laughs> ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสีย มา เออสองสามสี่ฮึบ ยิง กูไม่ให้มึงไอ้นี่หรอก อ้าว หนึ่งสองโอ้ย หลับอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนึ่งสองสามสี่คือมันมันเอาขึ้นยกยกขึ้นไม่ได้อะ โอ้ย มันลำกูแล้ว มันลำ หนึ่งสองสามสี่ ขอเออยิงเออเป็นไงโอ้โหกว่าจะได้สี่เวลสี่สิบหกแล้วเนาะเราไปตรงนั้นได้แล้ว อัพ stat ก่อน อ่า เหมือนเดิม ยัด moveset แปดสิบแล้วตอนนี้ มา ขอมาดูหน่อย ตอนนี้เวลเรา สี่สิบหก แล้วเราสามารถ Aura Trainer ได้แล้ว I want to learn Aura I can train your aura for เจ็ดพัน coin แหม่ตังพอดีเป๊ะ ปึ้ง ไหนดูซิ ออร่าเราเลิร์นเรียบร้อยแล้ว ไหนอะ กด J อ๋อ นี่ใช่ไหม ก็คือไอไอพลังเนี้ย ก็คือเราเราได้มาแล้ว เนี่ย Aura give สองอ่าคูณสอง stamina regen and สามสิบเปอร์เซ็นต์ extra damage ก็คือมึงต้องกด J เพื่อ ใช้แป๊บเดียว เนี่ยนะ <laughs> อ่ะแล้วมันกดได้ตลอดไหมหรือว่ายังไง มี cooldown หรือเปล่า อ๋อ มี มีด้วย <laughs> เอาเอาพลังอื่นให้กูเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเอาเอาเอาอย่างอื่นเถอะไอ้เหี้ยเพิ่มเพิ่ม mana เพิ่ม mana damage อ่านิดเดียวรู้สึกว่าอยากเอา Dark Dark Remnant เลย <laughs> เอ้ยแต่อย่าดูถูกไปถ้าสมมติออร่าเลเวลเพิ่มขึ้นเราก็จะไอ้นี่แข็งแกร่งขึ้นด้วยอ่าคิดในแง่ดีคิดในแง่ดีไว้ เอาละเดี๋ยวรอรอแบบไอ้นี่ก่อน รับ quest สัก quest หนึ่ง ลองลองแบบเปิด Aura Remnant ไม่ใช่ Aura Elf อ่า เปิดกด J ใช้ skill X warp จะเอตัวเอง ฟาดฟาอ่ะ โอ้ย ตีไม่เข้ายิงเลย ฟาดฟัน ฟาดฟันอู้เลือดเลือดมันลดแรงมากนะ อือหือถอยก่อน ฟาดอ๋อ อ๋อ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  ฟาดฟัน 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 ตีกา ตกมาแถวนี้ ไม่ ตรงนู้นว่ะ เออเออเออ อ๋อระเบิดอีกแล้วถอยไม่ได้ เออเออเรียบร้อย ไม่ได้กล่องอีกแล้วเหรอทำไมอยากได้กล่องมั่งอ่ะอยากได้กล่องอีกอ่ะกูอยากได้ชุดอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่มีอะไรมากอยากได้ชุดอีกโอ้โหเป็นไงความคิดกู โอเค move set ตอนนี้ เก้าสิบ แล้วประมาณนี้ก่อนดีกว่าไหมขอดู ตอนนี้ตังอยู่ สองพัน กูก็ยังจะดูดูที่ที่เราจะไปต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนเนี่ย อ๋อถ้ามึงอยาก <laughs> ถ้ามึงอยากวาร์ปไปที่อื่นแบบอ่าขี้เกียจไอ้นี่ มึงก็ต้องเสียตังค์โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆเอาละประมาณนี้มาก่อนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ผม เดี๋ยว ถ้ามีคนอยากดูอีกเดี๋ยวกูมาเล่นให้ แต่อุ้ยเกมเกมน่าสนใจมากเลยนะ เป็นคนทำอ่าจากที่เห็นอะใน Discord เป็นคนทำเกมเดียวกับ Weak Legacy ที่กูเคยเล่นมานานนานมาแล้ว แล้วก็ Weak Legacy สอง ที่เพิ่งเล่นไปเมื่อปีที่แล้วนะ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับผมสู่หล่อจุมัวบัว